8 TCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
Principles basically function.
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับพี่พินี่มาเจอกันแล้วนะครับในรายการบ้านการ์ตูนกับทางช่อง8ทีวีผู้ได้ของเรานั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็มีการ์ตูนดีๆสนุกๆไว้ให้น้องๆได้ติดตามชมกันด้วยครับ
บ้าน น ครับ ใช่แล้วค่ะโอ้โหวันนี้บรรยากาศดีนะคะหลายๆท่านอาจไปพักผ่อนกันมาแล้วนะคะพี่บราวแล้วก็มีความสุขกับการพักผ่อนยาวๆแบบนี้เลยค่ะพี่บราว
แหมใช่แล้วล่ะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับวันนี้นะครับการ์ตูนสนุกๆเรื่องราวของการปั้นดินน้ำมันนะครับยิ่งสนุกกว่านะครับ
ค่ะ โอ้วันนี้ต้องถูกใจพี่บราวแน่เลยค่ะเพราะว่ามีสัตว์ประหลาดโลกล้านปี
โอ้โห น่าสนใจมากเลยนะครับ
ค่ะและพี่เบนก็จะบอกว่ามีไดโนเสาร์ไหมคะงั้นไปชมดีกว่านะคะว่าไดโนเสาร์ของพี่เบนนี่คือทีเร็กซ์
โอ้โหชอบครับชอบครับไปดูเลยครับ
ค่ะ
ฮอลลีวูดพรามเมอร์ครีมปรับสภาพผิว ช่วยอำพรางริ้วรอย ปกปิดรูขุมขนให้ดูเรียบเนียน เป็นธรรมชาติ สวย สมบูรณ์แบบ
She's a little girl in a rich man's world. Everything she'll do.
ฮอลลีวูดเพิ่มเสน่ห์อย่างมั่นใจ confirm ค่ะ
He's a monster.
สวัสดีครับน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะครับ น้องม้าลายกับพี่ยีราฟจะมาสอนน้องๆหนูๆปั้นดินน้ำมันกันนะครับ ใช่แล้วครับ แล้ววันนี้พี่ยีราฟกับน้องม้าลายจะพาคุณหนูๆนะครับ ไปปั้นดินน้ำมันในหมวดสัตว์โลกล้านปีกันครับ ว้าว โลกล้านปีที่มีไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหมล่ะครับพี่ยีราฟใช่แล้วครับ และสัตว์โลกล้านปีกลุ่มแรกที่เราจะไปปั้นกัน ก็จะมีทีเล็กซ์ไทรเซอราทอปส์แล้วก็ไดโนเสาร์คอยาวกินพืชงั้นเราไปกันเลยนะครับ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ได้แก่ดินน้ำมัน ไม้บรรทัด ไม้จิ้มฟัน ลวดสายไฟ
การเตรียมส่วนประกอบต่างๆสำหรับการปั้น
ส่วนหัว ตา ฟัน ลิ้น ส่วนของลำตัว มือ ขา เท้า หาง หน้าท้อง และก็ลวดลายตกแต่งนะครับ เรามาเริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับ นำดินน้ำมันมาปั้นให้เป็นรูปวงกลม จากนั้นก็คลึงให้เป็นรูปทรงหยดน้ำ ดัดตรงปลายให้โค้งงอขึ้นนิดนึงนะครับ ต่อไป เราก็จะใช้ไม้บรรทัด กดลงไปเลยนะครับน้องๆ แล้วก็ฉีกออกนิดนึง เห็นไหมล่ะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำส่วนของฟันกัน โดยใช้ดินน้ำมันสีขาว ปั้นให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วก็ดัดให้โค้งตามรูปปากนะครับ จากนั้นนะครับ ก็นำไปติดทั้งข้างบนและข้างล่างเลย เราจะมาทำลวดลายของฟัน โดยใช้ไม้บรรทัด กดลงไปเลยนะครับน้องๆ เห็นไหมล่ะครับ จากนั้นครับ เราก็จะมาทำส่วนของลิ้นกัน โดยปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำ แล้วก็วางเข้าไปในปากเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำส่วนของตากัน ปั้นดินน้ำมันสีขาวให้เป็นรูปวงกลม แล้วก็กดให้แบน จากนั้นใช้ไม้บรรทัดตัดครึ่งนะครับ แล้วก็นำมาติดที่หัวของไดโนเสาร์ เห็นไหมล่ะครับน้องๆ ต่อไป เราก็นำดินน้ำมันสีแดง ปั้นให้เป็นรูปวงกลมเล็กๆ ติดลงไปที่ตาขาวเลยนะครับ แล้วก็ใช้ดินน้ำมันสีดำ ปั้นให้เล็กกว่าสีแดงนะครับแล้วก็ติดลงไปที่ตาแดง น้องๆเห็นไหมครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟัน เจาะลงไปนะครับ ทำเป็นรูของจมูก ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนของลำตัวกันโดยปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำยาวๆเลยนะครับ แล้วก็กดด้านปลายแหลมให้แบนลงนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาทำส่วนของขากัน โดยปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปวงกลมแล้วก็กดให้แบนลงนิดนึง ต่อไปครับก็จะมาทำส่วนของเท้า เราจะปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำยาวๆ แล้วก็จะใช้ไม้บรรทัด กดลงไปทำเป็นลวดลายของนิ้วเท้า แล้วก็นำไปติดเข้ากับส่วนขานะครับน้องๆ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วนะครับก็นำไปติดเข้ากับลำตัว ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนที่เป็นหน้าท้องกันนะครับ โดยใช้ดินน้ำมันสีชมพูปั้นให้เป็นรูปทรงหยดน้ำแล้วก็บีบให้แบน จากนั้นนะครับ ก็นำมาติดเข้ากับลำตัว ต่อไป จะเป็นส่วนหาง ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำยาวๆ แล้วก็กดด้านปลายให้แบนลงนิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว ก็ใช้ไม้จิ้มฟัน เสียบลงไปเลยนะครับน้องๆ เพื่อให้เป็นตัวยึดระหว่างหางกับลำตัว จากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำส่วนแขนกัน โดยปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำ ใช้ไม้บรรทัดกดลงไปทำเป็นรอยหยัก แล้วก็นำไปติดเข้ากับลำตัว จากนั้นนะครับ เราจะมายึดส่วนหัวกับส่วนของลำตัวเข้าด้วยกันโดยใช้ไม้จิ้มฟัน เห็นไหมล่ะครับน้องๆ ต่อไป เราก็จะมาทำลวดลายตกแต่งของตัวทีเร็กกันนะครับ โดยใช้ดินน้ำมันสีน้ำเงินปั้นให้เป็นเส้นยาวๆนิดนึงแล้วก็ติดลงไปบนตัวเลยนะครับน้องๆ น้องๆอาจจะติดตั้งแต่หัวนะครับลงไปเรื่อยๆจนถึงหางเลยนะครับน้องๆดูตามภาพได้เลย น้องๆอาจจะเอามาติดตรงขาได้ด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ แค่นี้เจ้าตัวทีเร็กซ์ที่แสนจะน่ารักของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ว้าวว้าวว้าวสำหรับการปั้นตอนนี้นะคะเด็กๆอาจจะว่าแม้พี่พินี่พาทีเร็กซ์มาเนี่ยยากไปหรือเปล่า
ผมว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับฝีมือน้องๆเรานั้นเด็ดอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะเด็กๆอยากรู้ว่าสัปดาห์ต่อไปพี่เบนนี่จะพาไปปั้นตัวไดโนเสาร์ตัวไหนต้องคอยติดตามนะคะแต่วันนี้ค่ะพี่ดาว
ครับ
สำหรับการ์ตูนดีๆมีมานำเสนอก็คือตอนพระพิฆเนศน้อย
โอ้โหชอบมากเลยนะครับ
งวงเลยมีงวงแป้นๆด้วยเนาะ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
สนุกสนานพร้อมรับความรู้ไปกับตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักมากมาย สื่อการเรียนรู้โดยหมีน้อยน่ารักแซนดี้แซมมี่หมีน้อยแสนซน พบกับพี่เอ็ดดี้ฟ็อกและเพื่อนๆ ที่จะมาเสริมความรู้และพัฒนาการให้กับน้องๆในเรื่องต่างๆ มากมาย และสนุกสนานไปกับคาราโอเกะ มีให้เลือกมากมายหลายชุด มีจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD และ DVD
รุก อะไรกัน ชะอุ้ย ขอโทษทีท่านศิวะ ว้าเลยไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเจ้านรกตั้งกระดานเล่นใหม่ก็ได้
โอ้ยไม่เอาดีกว่าเบื่อแล้วหมากลงหมากรุกเนี่ยเล่นแล้วเครียด
งั้นก็เลิกดีเหมือนกันข้าจะได้กลับสวรรค์สักที
อ้าวได้ไงล่ะข้ายังไม่ชนะเอ้ยคือข้าว่าเราเลิกเล่นหมากรุกแล้วไปหาอย่างอื่นแข่งกันดีกว่า
ท่านจะแข่งอะไรล่ะสกาไหม
ไม่เอาไม่เอาแข่งอีกข้าก็แพ้อีกเอ้ยไม่ใช่แข่งกันเองน่ะมันไม่สนุก
แล้วจะเอายังไงล่ะ
เอางี้ไหม ข้าว่าให้พวกเด็กๆมันแข่งกันมั่งดีกว่า
จะดีเหรอ
ทำไมอ่ะ มีอะไรต้องลังเล เอ๊ะ หรือว่าพวกเทวดาลูกน้องของท่านไม่เอาไหนถ้ามาแข่งกับปีศาจอย่างข้าก็กลัวแพ้ขายขี้หน้า
อุบะกลัวที่ไหน
งั้นก็มาแข่งกีฬากัน
ก็ได้ที่ไหนเมื่อไรว่ามาเลย
วันแรมหน้าที่นรก งานเนี่ยข้าเป็นเจ้าภาพเอง
ตกลง
งานนี้เราไม่ชนะก็ให้มันรู้ไป <laughs> งั้นข้าไปละชวบ
นี่เราตกลงอะไรลงไปเนี่ย เราจะมีแข่งขันกีฬากับนรกในวันแรมหน้านี้ ข้าต้องการอาสาสมัครเป็นตัวแทนของเราแดนสวรรค์
แล้วเราจะคัดเลือกนักกีฬาไปแข่งได้ยังไงล่ะเพคะ
อันนั้นระบุมาแล้วให้ส่งตัวแทนนักกีฬาฝ่ายละ1 คน พร้อมสัตว์อสูรประจำกาย มีใครอาสาบ้าง ยกมือเลย อะไรกันเนี่ย ไม่มีใครอาสาเลยเหรอ นี่แค่แข่งกีฬานะ ไม่ได้ส่งไปทำศึกซะหน่อย ว่าไงล่ะ
หมูนี้ไขข้อไม่ค่อยดีหมอสั่งว่าจะทำอะไรหักโหมให้หยุดพักสัก 2-3 เดือนเขาเลยเกรงว่าจะหายไม่ทันการแข่งขันเลยไม่กล้าอาสาพะยะค่ะ
แล้วเจ้าล่ะ
พอดีข้าเพิ่งได้คิวไปจุติ
งั้นก็เจ้า
เรื่องกีฬาข้าไม่ค่อยสันทัดแต่เรื่องเย็บปักถักร้อยสบายมากฮะ
อุบะนี่เราไม่มีใครเลยหรือไงเนี่ย
ถ้าไม่มีใครอาสาลูกขอเป็นผู้อาสาไปเอง
พิฆเนศ
ได้โปรดทรงอนุญาตให้ลูกไปเถอะพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่เรื่องของเด็กนะ
ตอนนี้สวรรค์กำลังเดือดร้อนพวกเราก็ต้องช่วยกันไม่ใช่เหรอเจ้าพ่อเราไม่ควรแบ่งแยกว่าเป็นเรื่องของเด็กหรือว่าเรื่องของผู้ใหญ่
มันก็ถูกแต่ว่าเจ้ายังเด็กด้อยประสบการณ์จะไปสู้กับพวกปีศาจจอมเจ้าเล่ห์ได้ยังไง
ลูกเป็นชาวสวรรค์ที่สำคัญเป็นโอรสของพระศิวะผู้เกรียงไกรลูกย่อมได้รับการถ่ายทอดความเก่งกล้าไม่ยอมแพ้ใครมาจากเจ้าพ่อ ได้โปรดให้ลูกไปเถอะเจ้าพ่อเจ้าแม่
เจ้าพี่น้องเห็นด้วยกับลูกนะเพคะ
เอ๊ะ
ถึงเจ้าปีศาจจะเจ้าเล่ห์แสนกลยังไงแต่น้องก็เชื่อว่าด้วยสติปัญญาและความสามารถของพิฆเนศ ย่อมเอาชนะปีศาจร้ายได้แน่นอน
อุมาเทวี
โปรดทรงอนุญาตให้ลูกไปแข่งกีฬาเถอะเพคะ
นะเจ้าพ่อลูกขอสัญญาลูกจะต้องนำชัยชนะมาสู่สวรรค์ให้ได้ขอได้โปรดวางพระทัย
ตกลง
ชัยโย
จงสู้โดยใช้สติปัญญาอย่าประมาทมุ่งแต่จะเอาชนะจงอยู่ในกติกาและแข่งขันอย่างสมศักดิ์ศรีเข้าใจไหมพิฆเนศ
พะยะค่ะลูกขอน้อมรับคำสั่งสอนและจะไม่ทำให้เจ้าพ่อผิดหวัง
ขอจงมีชัยชโยชโย ฮ่าฮ่าในที่สุดพระศิวะตกหลุมข้าเข้าอย่างจังฮ่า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  เอาละเอาละทีนี้ข้าจะขออาสาสมัครไปสู้กับชาวสวรรค์ ไหนขอมือขวาหน่อยมือขวา อะไรฟะไม่ใจเลยเลือดนักสู้อันเดือดพล่านของชาวนรกหายไปไหนหมด
ปีศาจอย่างเรามีเลือดพันนั้นที่ไหนล่ะท่านเจ้านรก
นั่นสิเลือดชั่วยังพอว่าแต่เลือดนักสู้เนี่ยนะ จริงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ข้าไปท้าพระศิวะไว้แล้วยังไงก็ต้องหาตัวแทนไปสู้กับมัน
แข่งไปก็เท่านั้นไงๆก็แพ้อยู่วันยังค่ำแหละ ตัวอย่างมันก็มี
เจ้าว่าไงนะ <laughs> นี่นะสามหาวดีนัก
ยะ
ไหนมีใครจะออกความเห็นอะไรอีกไหมถ้าไม่มีก็รีบอาสามาไวๆอย่าให้ข้ามีน้ำโหเร็วข้าจะนับ1 ถึง 3นะ เรื่องสำคัญแบบนี้ขอเวลาพวกเราปรึกษากันนิดนึงนะ1 3เรียนท่านเจ้านรกเราหาอาสาสมัครได้แล้วดีดีมันคือใครกันล่ะ มันผู้นั้นคือไตรภูมิ
ฮะ ข้าเหรอ เฮ้ย
นักกีฬาแห่งเดนนรกผู้ไร้เทียมทานมากด้วยความสามารถและกลโกงไม่มีใครเกินไหนข้าขอดูประวัติมันหน่อยสิ วิ่งเร็วแข็งแกร่งอดทนทุกสภาพอากาศโกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อนเอารัดเอาเปรียบฉกฉวยผลประโยชน์เล่นนอกกติกาโกงอย่างโปร่งใสจับไม่ได้ไล่ไม่ทันแหม ช่างเป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมอะไรเช่นนี้ตกลงเจ้าคือตัวแทนของแดนนรก <laughs>
ฮะ
ห้ามปฏิเสธไม่เช่นนั้น
รับบัญชาขอรับ
งั้นก็ดี ทีนี้ละพระศิวะเอ๋ยเจ้าจะได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันไตรกีฬาระหว่างสวรรค์และนรกครั้งที่หนึ่งขอเสียงจากทั้งสองฝ่ายหน่อย
ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันไตรกีฬาอันแสนฮฤโหดฮฤหันก็จะเป็นการสัมภาษณ์หัวหน้าแต่ละฝ่ายก่อนโดยจะเริ่มจากทีมผู้มาเยือนเจ้าโค จะถามอะไรก็ถามไปแต่ให้ไวหน่อยนะ
ขอบใจงั้นข้าขอเชิญท่านศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ประทานโอวาทกับนักกีฬาด้วยเถิน
ข้าในนามของชาวสวรรค์ ขอให้การแข่งขันกีฬาครั้งนี้เป็นการกระชับมิตรระหว่างแดนสวรรค์และแดนนรก ขอให้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่และมีคุณธรรมให้การแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนานมากกว่าการมุ่งหวังเพียงชัยชนะแต่ข้าคิดว่าชัยชนะคงเป็นของพระพิฆเนศอย่างแน่นอนเพราะลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น <laughs>
เอาละเราได้ฟังทางสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วต่อมาเป็นทีของฝ่ายเจ้าภาพอันแสนเกรียงไกรของเราบ้างขอเชิญท่านเจ้านรก
ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเหล่าปีศาจล้วนแล้วแต่มีฝีมือล้ำเลิศข้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าไตรภูมิปีศาจยอดนรกของข้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังและนำชัยชนะครั้งนี้มาให้ข้าอย่างแน่นอนยังมีอีกข้าไม่อยากจะอวดแต่ขอบอกว่าสนามประลองของข้าเนี่ยแต่ละสนามล้วนยากมหาหินถ้าไม่แน่จริงอย่าคิดว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆมันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะท่านศิวะระวังลูกของท่านให้ดีเหอะเป็นอะไรไปข้าไม่รับรองนะ ข้าถือว่าได้เตือนท่านแล้ว
เอาละเราก็ได้ฟังคำปราศัยอันน่าประทับใจจากทั้งสองฝ่ายไปแล้วคราวนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยบัดนี้
เรื่องที่ดำเนินมาในตอนแรกนะคะพี่บราวพระพิฆเนศนะคะ อันนี้เขาอาจจะเป็นภาคพิสดารนิดนึงที่ทำให้น้องเกิดความสนุกสนานรื่นเริงนะคะ ก็เป็นลูกของพระศิวะพี่เบนนี่บอกนิดนึงค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับยังไงก็ต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรามีสุภาษิตดีๆเอาไว้ให้น้องๆได้ศึกษากันครับ
ว้าวเสนอคำว่าวัดรอยเท้า
แปลว่าอะไรครับ
โอ้โหดูซิเขาเดินนะคะความหมายก็คือ เปรียบเทียบดูว่าพอจะสู้เขาได้ไหม อย่างเช่นน้องๆที่ไปแข่งพี่เบนนี่ ให้นึกถึงว่าน้องๆไปแข่งวิ่งแข่งค่ะกับพี่เด็กโตคนโตนะคะเด็กๆอาจจะคิดว่าเอ๊ะฉันก็มีความสามารถนะฉันแข่งกับเด็กรุ่นเดียวกันแล้วได้ที่หนึ่ง
โอ้โหอย่างนี้นี่เองนะครับ
ใช่นะคะก็ขอขอบคุณนะคะการ์ตูนดีๆสร้างสรรค์แบบนี้นะคะต้อง GM ตูนคะ
ใช่แล้วนะค่รับรวมทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง MTI ครับ
ค่ะและพี่ๆจาก Trendy Bunny Shop นะคะยังมาให้เลือกซื้อเลือกชมผลิตภัณฑ์ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
ครับแต่ถ้าอยากจะได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าระบบไฟเท่ๆนะครับไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์นะครับหรือที่ www.ebitthailand.com นั่นเองครับ
ค่ะและก็ต้องลืมไม่ได้นะคะสำหรับช่อง 8 ทีวีของเรานะคะตอนนี้ครบรอบ 10 ปีแล้วค่ะพี่ดาว
โอ้โห 10 ปีเลยนะครับน้องๆ
ค่ะและยังมีสิ่งดีๆสาระดีอีกมากมายนะคะให้ท่านผู้ชมทางบ้านและน้องๆได้รับชมทุกสัปดาห์วันนี้พี่เบนนี่กับพี่บราวต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกันนะคะ
สวัสดีครับสลาฮิโย
To a place you can call home. ASEAN. Are you ready? The Association of Southeast Asian Nations, better known as ASEAN, was formed in 1967. ASEAN has 10 members. Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand, and Vietnam.
The ASEAN community, what is that?
The ASEAN community is a place where all the 10 countries come together to build a better life for everyone. Together as 10, we are stronger and can do more than one country alone. But to fight one another, and we all live in peace. And where there is peace, we can have prosperity. We can enjoy the good things that come with stronger economic development. As we attract more investors, businesses will grow and there will be more jobs and opportunities.
Wow.
And one day, you may be able to work in any ASEAN country of your choice. Whether you are an engineer, a businesswoman, or a nurse. Outside the cities, agriculture will also become more advanced. Our farmers will benefit, and so will we. Our quality of life will improve. We will have better roads and transport systems, access to high-tech innovation, and be connected to the world. And as good neighbors, we will also help one another prosper.
But peace and prosperity are not the only part of the ASEAN community. Do you know what is the most important part?
People.
Absolutely. ASEAN governments work hard to ensure the people can enjoy a better life. And can you guess how ASEAN countries do that? By keeping our environment clean and green. Helping one another when disasters strike. Working together to fight nasty diseases. Finding ways for our people to learn about one another and to learn from each other. And finding ways to keep our families strong.
Are we too young to be part of this ASEAN community?
You're never too young. You can start with some simple things. Make friends with young people from other ASEAN countries.
Apa kabar?
And learn another ASEAN language if you can.
Sosai. Kumusta? Padi. Minggalaba. Sabaidi. Xin chào.
Find out more about the region's history. Most of all, be proud of your identity as an ASEAN citizen and look forward to what the future holds. So, are you ready to be part of the ASEAN community?